สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เเรามาดูภาพนะครับมาดูภาพนี้ครับงานเดโมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ งานเดโมเครื่องเสียงกลางแจ้งแต่ที่มาเตะตาเตะใจกับอ ของค่าย Bose Audio Technic นะครับของ Bose Audio Technic นะครับเนื่องจากว่าเป็นตู้ลำโพงที่เราเห็นนะครับเห็นไหมครับ เป็นตู้สอดไส้สีแดงนะครับ ผมเข้าใจว่ามันจะเป็นเทอร์โบหรือเปล่าไม่รู้นะครับตู้นี้ผม มันก็ดูๆแล้วมันคล้ายๆตู้เทอร์โบนะเทอร์โบแต่ว่าเขา ลักษณะการใส่ดอกเขาใส่จากข้างหน้าเข้าไปนะครับ ซึ่ง ตู้ชุดนี้นะครับเขาออกแบบมาสำหรับรถแห่นะครับมีตั้งแต่สิบแปดนิ้ว ยี่สิบเอ็ดนิ้วยี่สิบสี่นิ้วนะครับเนี่ยข้างในของเขาเนี่ยครับลักษณะมัน มันคล้ายๆอ่ะ มันน่าจะเป็นเทอร์โบนี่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 ด้านด้านหน้านะเขาไม่ได้ปิดฝาด้านหน้าเห็นไหมครับ ด้านหน้า ผมเข้าใจว่ามัน จะต้องเป็นตู้เทอร์โบแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง ใครรู้ก็ต้องเอ่อขออนุญาตด้วยนะครับขอคอมเมนต์มาด้วยหรือว่าทาง Bose Audio จะ แจ้งมานะครับ นี่นะครับมีตู้ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กตู้คู่ ตู้แฝดนี่ เป็นตู้ที่นิยมใช้กับรถแห่นะครับรถแห่เพราะว่า มันง่ายในการติดตั้งนะครับมันง่ายในการติดตั้ง นี่มองเข้าไปด้านในนะครับ มองเข้าไปด้านใน จากด้านล่างตู้ นี่นะครับการใส่ดอกเขาใส่เขาใส่ข้างหน้านะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ภาพที่ยังไม่ได้ทาสี ก็ มาดูนะครับมาดูการติดตั้ง ที่เขาออกงานนะครับที่เขาไปแสดง มี สื่อสนใจมากมายเลยนะครับ เนี่ยสิบสองคูณสิบสองนะครับสิบสองคูณสิบสอง ตู้บนเขาจะติดเป็นแผงใหญ่ ไม่ได้แยกตู้นะครับเพราะว่าเป็นตู้ สไตล์ของ รถแห่นะครับตู้สไตล์รถแห่
ตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ย ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นชุด สิบสองคูณสิบสอง เดี๋ยวนะปิดไมค์ก่อนแป๊บหนึ่ง แต่ว่าเสียงกลางเนี่ย มันไม่ใช่สิบสองนะฮะ เสียงกลางเนี่ยมันมีแปดดอก แล้วก็ horn สอง horn เนี่ยน่าจะไม่นับนะนับครึ่งหนึ่งนะเพราะว่ามันมันติด เออมันตัด front นิดเดียวนะฮะ ส่วนเสียงแหลมมีสิบดอกนะครับ ก็คือตรงนี้สอง สองสองสองตรงนี้ก็สองนะ ตรงนี้เป็นปากที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เซตนี้ก็ จำแนกเป็นเครื่องเสียง ที่อยู่บนรถแห่นะครับ นี่ก็ประมาณ
ก็เป็น ภาพแล้วก็เสียงที่ทาง ทางค่ายเขา มาแนะนำนะครับ เมื่อกี้เขาก็แนะนำไปแล้วว่าเป็น สำหรับรถแห่นะครับสำหรับรถแห่ ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งก็คือเนี่ย ที่มากับชุดเขาเนี่ยคือเจ้าตัวนี้ ทีมนะครับทีม ชื่อรุ่นเขาทีมนะครับ ที อี เอ เอ็ม นะครับเขามี สามสี่ รุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน Power Amp นะครับกำลังขับ ถือว่าใหญ่แล้วก็แรงมากเลยนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ เริ่มตั้งแต่ หมื่นเก้าพัน นะ ทีมสี่ Channel ตัวนี้นะครับ จริงๆถ้าเกิดใครเอามาเล่น แปดคูณแปดเนี่ย ผมว่าเอาอยู่นะครับ เอาอยู่เลยทีเดียว นะครับ เนี่ยนี่นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นะครับ สามรุ่นนะครับ วางซ้อนกัน เอ่อ ตัวเป็น power amp หนึ่งเฟสนะครับ มาดูเนื้อใน นี่สามารถไปดูไปดูได้นะครับ ไปดูได้ในงานเดโมของเขานะครับ เขาไปถอดโชว์เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดหนึ่งนะครับ ว่ามันมันแรงขนาดไหนนะครับ เนี่ย ทั้งหมดสี่รุ่นนะครับ ตัวเอ่อ ตัวเล็กสุด ตัวเล็กสุดของเขาเนี่ย นะครับ ตัว หมื่นเก้าพัน เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ นะครับ ต่อ channel นะครับ ที่ แปด โอห์มนะครับ ต่อ channel แค่ตัวนี้ผมก็ว่าเหลือกินแล้ว <laughs> นะครับ อ่า สี่ channel นะครับ แล้วท่านก็ดูดูเองนะครับ เห็นนะครับ ก็เห็นว่า Bose เนี่ยเขาก็พัฒนานะครับ พัฒนาอุปกรณ์สินค้ามาก นะครับ มีมากมายนะครับ crossover ครอสดิจิตอลก็มีนะครับ แล้วก็มาแอมแอมตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับ เข้าไปดูใน Facebook ของ Bose Audio นะครับ ผมต้องขออนุญาตกล่าวถึงนะครับ ขออนุญาตกล่าวถึง แล้วก็ขออนุญาตนำภาพบางภาพของท่านมาออก มากล่าวถึงในครั้งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ สั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม